ถ้ากันขึ้นเขาเด้อขึ้นวัดเด้อแม่แล้วก็ตำรวจไปทั้งนอกเด้อลงท่านมันอยู่นอกวัดเด้อแล้วใส่แม่ชีมันพาไป ส่วนแม่ขาวกับพักกุฏิบ้านแม่ขาว คุณแม่มาแล้วกับพักกุฏิแม่ขาวน้ำเพิ่นก็ได้เป็นลงเงาแม่ขาวเด้อ แล้วน้ำต่างน้ำเรื่องอะไรที่ป้อนพักน้ำป้อนไปกับปูเด้อ มีกุฏิรับรองน้ำเพิ่นเด้อ
นั่งเป็นบ่นั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง หลับตาลงไป หลับตาลงไปเบาๆ ตัดอารมณ์ภายนอก เบิ่งแต่ลมหายใจเข้า เบิ่งลมหายใจออก หรือพูดเข้าโท ออก พูดเข้าโทออก สติดีแล้วก็เอาแต่ลมก็ได้ <coughs> เบิ่งแต่ลมก็ได้ ตั้งใจ อืม มื้อนี้ เป็นมื้อพิเศษ ซึ่งพอเพียร พร้อมลูก พร้อมเต้า ได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์มา สวดปริตะมงคล เพื่อ ให้เป็นสิริให้เป็นมงคล โดยเฉพาะ สร้างบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ เอ่อโดยเฉพาะนี่ก็บ้านใหญ่บ้านโต ว่าเป็นบ้านของลูกว่าซั่น บ้านของเจ้าของก็เฮ็ดแล้วไปแล้วก็บ่ทอหลังนี้ หลังนี้ยังใหญ่ยังโตเข้าไปอีกเอ่อเบิ่งไม้แล้วโอ้ มีแต่ไม้เนื้อแข็ง เอ่อ ไม้เนื้อแข็งนี่ หลวงปู่ใหญ่ เน้นอยู่เสมอ เอ่อไม้นี่เป็นบ้านของเทวดา เพราะฉะนั้นก่อนจะอยู่ก่อนจะขึ้นบ้านอยู่ ก็ต้อง มีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เอ่อก็คือสวดปริตะมงคล สวดปริตะมงคลซึ่งชาวบ้านเฮานิยม เพราะว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็จังเฮ็ดเอาไว้รักษาเอาไว้ทำเอาไว้ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม อันเฮาบ่เฮ็ดบ่ทำอยู่ต่อไปออกตนญาติโยมลูกเต้าหลานเหลน เกิดไม่ใหญ่รุ่น ก็บ่รู้จักพิธีกรรม ในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการสร้างบ้านนี่ล่ะ สร้างบ้านนี่สถานที่ จักว่าอันใดตอนใดหันแน่ โดยเฉพาะทางบ้านเฮาภาคเฮานี่ บ่นิยม ปลูกบ้านใส่ หัวขี้ปวก หรือว่าโพ้นปวก อีกอย่างหนึ่งก็ บ่ได้ปลูกบ้านใส่ศพ วันเผาศพ วันฝังศพของคน อันนี้ ค่านิยมกันรู้จักว่ามีศพอยู่หันปลูกบ้านใส่ก็บ่ได้ ถือว่าเป็นเสนียดจันไรเป็นตัว เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่มีตาทิพย์ บ่มีตาทิพย์ว่าสถานที่เฮาปลูกนี้ สิมีศพหรือบ่มีศพ คันสิตามหลักเหตุผลหรือตามหลักธรรม เหยียบไปวันใดก็มีศพอยู่วันหัน แย่ไปเข็มลงวันใดก็ถือศพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือศพเจ้าของ เที่ยวเกิดเที่ยวแก่เที่ยวเจ็บเที่ยวตายจักเท่าใดภพจักเท่าใดชาติ จักเท่าใดกัปจักเท่าใดกันจนนับบ่ได้ เกิดดูปานนั้นเด้คนเฮา เพราะว่าพระพุทธเจ้า เข้าสู่ปรินิพพานเมื่อเป็นหน่อยๆพระองค์ ในหลัก บทพระสูตรนะโมเมสัพพพุทธานัง อุปปันนานังมเหสินังตัณหังกะโลมหาวีโลเวทังกโสยะโสมหาวีโล ในอันนี้บ่เป็นหน่อยๆพระองค์ซื่อของพระพุทธเจ้านี่ จนว่ามาฮอดสมัยใหม่นี่ก็มี <coughs> กะกุสันโธโกนาคัมมโน กัสสโปโคตโมอริยเมตไตโย ยังสองพระองค์เด้ โคตโมพระสมณะโคดมอริยเมตไตโย ยังพระอริย เมตไต ศาสนาของพระสมณะโคดมเนี่ยก็แค่ห้าพันปี ของพระอริยเมตไตรนี่โดน พระอริยเมตไตร หลักพระพุทธศาสนามีอยู่แต่ว่าคนบ่ประพฤตินำทำตามบ่เฮ็ดนำทำตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าก็แปลว่าหลักพระพุทธศาสนาหมดไป เออ หลักพระพุทธศาสนาหมดไปก็เพราะคนบ่เฮ็ดนำทำตามตั้งแต่เคิงพระพุทธศาสนาแค่นี้ก่อนมานิดหน่อย เอ่อขันธุมระห้าพันปีนี่ก็สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย เกิดมากก็บ่เท่าใดไปเหตุการณ์ก็เป็นจังซี่แล้ว วัฒนธรรมต่างๆเพี้ยนไป เพี้ยนไป เออ <coughs> วัฒนธรรมต่างๆก็เพี้ยนไปก็แปลการประพฤติปฏิบัติตามหลัก พระพุทธศาสนาก็แปลว่าเริ่มหมดไปหมดไปซะแล้ว เออความเคารพนบนอบความกราบไหว้ ความนับถือพ่อแม่ความนับถือผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ก่อนนี่น่าเบิ่ง สมัยซุมื้อนี่บ่รู้จักกราบจักไหว้ เด็กน้อยไปโรงเรียนก็ไหว้ครูก็บ่เป็นเด้ สวดมนต์ไหว้พระก็บ่มีซ้ำ นั่น หมดไปหมดไปเพราะฉะนั้น ลูกเต้าหลานเหลนสมัยใหม่ซุมื้อนี่ เว้ายาก เว้ายากเห็นว่าข้าวข้าวสมัยหูกว้างตาไกลที่ซุมื้อนี่ ฆ่ากันตีกันทะเลาะกันอยู่วันใดกันนำมาให้ได้เห็นได้หูหมด เอ่อปล้นจี้ต่างๆนานาก็ให้หูเห็นหมดทำคุณงามความดี เลยบ่เคยเห็น เออกันเฮ็ดคุณงามความดีบ่บ่อาศัยออกออกแสดงออกมา นี่ก็แปลว่าปิดความดีปิดของจริงเอาไว้ นี่เพราะฉะนั้นเฮาอยู่บ้านนอกบ้านนานี่ก็ยังพอใครแน่เด้ เอ่อสังคมก็มีอยู่เพราะท่านแก่ กันสังคมในเมืองใหญ่ๆคนหลายๆโน่นข้าราชการหลายๆอีหยังหลายๆเจ้าหน้าที่หลายๆโอ้ยมีปัญหา เอ่อมีปัญหาโดดเพราะฉะนั้น <coughs> เฮาสิเฮ็ดโดยจังไดบัด ต้องย่นมาหาเจ้าของพี่เหตุการณ์เป็นจังซี่ก็เน้นมา ในการปฏิบัติธรรม เอ่อเรื่องของคนอื่นกับเรื่องของคนอื่น เรื่องของตนเอง ก็พยายามตักเตือนตนเองนั่นแหละให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม คันอยู่ในกรอบของศีลของธรรม เฮาก็มาดีอยู่ดีไปดี คันบ่อยู่ในกรอบของศีลธรรมมาดีแต่อยู่บ่ดี กลับไปบ้านเก่าอีกก็แปลว่าไปบ่ดีเพราะว่าขาดทุนแล้ว นี่จุดนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นมันถึงสิสร้างใหญ่ปานใด ก็บ่มีความสุข คันเฮาบ่มีศีลมีธรรม เอ่อ ก็อยู่ชั่วครั้งชั่วคราว บางผู้บางคนฮ้อน นะ สร้างใหญ่ไปไหนก็ฮ้อนจนได้ขายถิ่มก็มี เอ่อ <coughs> เพราะหยังเพราะบ่มีคุณศีลคุณธรรมนะเพราะฉะนั้น สร้างใหญ่ๆอยากมีความสุขก็พยายามปฏิบัติศีลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการนั่งสมาธิภาวนา ซึ่งอันดับ แรกก็ยังบอกเลย อันนี้การบอกนี่บ่แม่นพานั่ง โดนๆนานๆนี่บอกเพื่อให้รู้จัก ขั้นตอนแห่งการปฏิบัติธรรม อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ ทีนี้คนไทย มีแต่เน้นหนักภาค อามิส อามิสบูชา คือการทำทาน ปฏิปฏิบูชา คือการ ทำบุญ จิตใจมีความสุขก็เป็นบุญคันจิตใจบ่มีความสุขก็เป็นบาป มนรกก็ฮ้อน นี่คันจิตใจฮ้อนก็จิตใจก็ตกมนรก นี่ บ่แม่นสังขารพาฮ้อนนี่จิตใจเด้ สังขารมีหน้าที่คือเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพัดต้องพากต้องจากกันไป นี่เพราะฉะนั้นมันจะถึงมีเฮียนซ่านใหญ่ปานใดก็บ่ได้ไปนำ บ่ว่าแต่เฮียนซ่านบ้านซอง ตั้งแต่ผมเส้นหนึ่งที่พยายามรักษาพยายามปรุงแต่งในธาตุในสังขารตนเองนี่บ่ได้ไปนำจักเส้น นี่เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาบ่ได้ไปนำไหนพยายามทวนตนเองเตือนตนเอง แนะตนเองนำตนเองเข้าสู่ ภาคปฏิบัติบูชา เอ่อเพราะว่าบ่ได้ซื้อ สิทำบุญให้ทานเฮาต้องมีปัจจัยเฮาต้องมีศรัทธาเฮาต้องมีผู้รับ เออคันบ่มีของผู้นี้ก็ทำบุญทำทานบ่ได้เป็นของยากถ้าคิดแล้วแต่ปฏิบัติบูชาเป็นของง่าย แต่คนบ่ใครทำ เพราะของบ่เห็นด้วยตาเนื้อ หาเงินหาทองทำการทำงานทำไร่ทำนาทำหัวทำสวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เห็นขึ้นมาในตาเนื้อ เออเพราะฉะนั้น ธรรมะสิขึ้นสิหู้สิเห็นก็คือนี่ว่าธรรมะจักษุก็คือตาภายใน ตาภายในสิเกิดสิมีขึ้นเพราะเฮาปฏิบัติ จิตสงบแล้วนั่นแหละก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาแล้วก็สิเห็นแสงสว่าง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาบ่มี บ่เป็นแสงสว่างเกิดขึ้นด้วยตาเนื้อนี้ เออปัญญาเกิดขึ้นคือเห็นด้วยจิตใจ เห็นว่าเฮ็ดบาปเป็นจังซี่เฮ็ดบุญเป็นจังซี่ เฮ็ดบาปมีความเดือดร้อนเฮ็ดบุญมีความสุข นี่ปัญญาเกิดแล้วก็เฮาปฏิบัติ ทีนี้คนเฮาบ่ใครปฏิบัติก็เลยมีตั้งแต่อยากมีความสุข นี่ แต่แล้วก็มีแต่จมว่ามีแต่ทุกข์นั่น บ่ได้ว่าโอ้ยก็น้อยดีหลายมีเฮียนมีซ่านมีบ้านมีซองบ่มีหนี้บ่มีสินบ่มีนั่นบ่มีนี่ก็น้อยมีความสุขหลาย บ่ได้ว่าเด้ เออทุกข์โอ้ยก็น้อยคือทุกข์แต่น้อทุกข์น้ำลูกน้ำหลานทุกข์น้ำ เงินน้ำทอง ทุกข์น้ำอยากได้อยากดีทุกข์น้ำอยากห่างอยากมีทุกข์น้ำอยากได้เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นัตถิตัณหาสมานาธิแม่น้ำเสมอด้วยกิเลสตัณหาบ่มี ยังปรุงยังแต่งยังนึกยังคิดไปยังอยากได้เท่าใดก็ บ่มีบ่สิ้นสุด นี่ เพราะฉะนั้นคันเขานั่งสมาธิภาวนาก็สิลดหย่อนผ่อนผันความอยาก จิตใจก็สิเกิดสติปัญญาหูจักบาปหูจักบุญ หูจักดีหูจักชั่ว นี่ ยังได้เน้นนักละไปวันใดไปสวดวันใดไปงานวันใดก็คือว่าให้ถิ่ม การนั่งสมาธิภาวนา โดยเฉพาะสร้างบ้านหลังนี้ เออสร้างบ้านหลังนี้ก็ว่าเป็นว่า เมื่อหน่อยๆเด้ อันตามชนบทบ้านเฮา ที่มีเฮียนมีซ่านมีบ้านมีซองใหญ่โตบ้านนี่ก็โอ้ยอันนี้ก็สิว่ามันสิเป็นสิบล้านปฏิ เออ <coughs> เมืองใหม่เมืองโลอันนี้แต่ยังเก่งๆยังใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดบุญบ้านอีกประการหนึ่งก็คือเฮาสิได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เอ่อให้เจ้าที่เจ้าภูมิโดยเฉพาะศิลากซากศพพวกจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ไปเกิดแล้วก็ดีบ่มีปัญหาแต่จิตวิญญาณสร้างบาปสร้างกรรมหลายเพราะท่านได้ไปเกิดก็ต้องค่อยบุญค่อยกุศลจาก ขู่จากคนพี่น้องก็ตามบ่เป็นพี่น้องก็ตามแหละ เอ่อเพราะฉะนั้นเขาได้เฮ็ดได้ทำก็มี ผลส่วนนี้คือกัน โดยเฉพาะไม้ก็คือกันล่ะ บางแห่งบ่ได้มีพิธีทางพระพุทธศาสนา เมื่อเวลาไปอยู่ไปเศร้าแล้ว มันเกิดเสียงบ่ดีเสียงปุ๊กปุ๊กปักปักเสานั่นเสานี่ดัง อยู่ซื่อๆก็ดังตึ้งตึ้งตั้งตั้ง มันว่า คือเสียงอีหยังนี่มันว่าน่ะ นั่นแหละพวกปีศาจนางไม้ขอส่วนบุญส่วนกุศลตัวตัว เออเพราะฉะนั้นจึงมีพิธีค่านิยม ประเพณีของคนภาคเฮาหรือคนใดก็ตามแต่โดยเฉพาะคนไทย เออผู้ที่เน้นหนักในคุณศีลคุณธรรมก็ถิ่มบ่ได้การทำบุญอุทิศหา หาเจ้ากรรมเจ้าเวรหาแนวนั้นแนวนี้อันใดบ่ได้จำเพาะเจาะจง เมื่อเวลาเพิ่นให้ศีลให้พรเฮาก็น้อมจิตน้อมใจใส่ตัว ระลึกถึงส่วนบุญส่วนกุศลได้ปฏิบัติมานี่ขอให้เจ้าที่เจ้าภูมิก็ดี จิตวิญญาณทั้งหลายก็ปวงก็ดี อากาศก็ดี เทวดาน้ำอากาศเทวดาน้ำต้นไม้ภูเขาเล่ากาลุกขมูลเทวดาเอียงเทวดาต่อ ไปหลายอันหลายอย่างอยู่ นี่ คิด ตัวนี้เมื่อเวลาเขาได้ปฏิบัติแล้วก็คือเขามีบุญ พระเจ้าพระ สงฆ์เพิ่นก็มีบุญอยู่แล้วเพิ่นก็เพิ่มให้เขาก็เพิ่มให้ ให้เขาเพิ่มบุญเข้าไปอีกกันตัว แต่เขาอยากส่งไปให้อาศัยแต่พระสงฆ์ มันก็บ่ถึงแล้ว ผู้เฮ็ดสร้างบ้านอยู่ผู้ที่อยู่ผู้ที่เช่าจังซี่ บ่มีบุญบ่ได้อุทิศส่วนบุญ นี่อาศัยแต่พระสงฆ์อย่างเดียวถึงอยู่เห็นว่าสมบูรณ์แบบ เฮาต้องมีอีกเพราะเฮาสิอยู่นี้ เอ่อเพราะสิต้องการความสุขความเจริญ ทำมาหาเลี้ยงชีพทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดทั้งธาตุทั้งสังขารนี่อยู่ด้วยความสะดวกสบายบ่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ป้องกันสิ่งเหล่านี้คือกันนั่นแหล้ว การเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล โดยเฉพาะการนั่งสมาธิภาวนาเฮ็ดสู่มืออุทิศสู่มือเฮ็ดสู่มืออุทิศสู่มือ นั่งแล้วก็อุทิศส่วนการประพฤติปฏิบัติมือนี้ ขออุทิศให้เจ้ากรรมเจ้าเวรขออุทิศให้เทวดาอารักษ์ขออุทิศให้จิตวิญญาณที่ยังเวียนว่ายตายเกิดถูกจำนองจองจำอยู่ในบริเวณหมู่นี้หรือ อยู่ที่ไหนก็ตามแต่ถ้ารับทราบด้วยการทำบุญคราวนี้ก็จงอนุโมทนาเอา นี่หลังจากการนั่งสมาธิ คือว่าอุทิศบุญให้พระเจ้าขอเจ้ากินตะบุญท่านละ พวกเจ้ากรรมใจเว้นจิตตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเสียอาศัยพระเจ้าพระสงฆ์อย่างเดียวก็ได้ ต้องเข้าเฮ็ดน้ำสุมือสุมือไปอุทิศให้สุมือสุมือไปก็เป็นการซักฟอกจิตใจเป็นตัวเป็นการซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาด มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจกับจิตใจก็สะอาด ก็มีความสุขคันจิตใจบ่สะอาดก็บ่มีความสุขจิตใจบ่มีบุญเฮาสิเอาหยังส่งไปให้ บ่มีแนวส่งไปให้ก็คือเขาเจ้ากรรมนายเวรก็คือเจ้ากรรมนายเวรก็นั่งจำนั่งจำน้อง จองจำจองกรรมจองเวรกันอยู่ทั้งท่าน นี่เพราะฉะนั้นจึงให้เน้นหนักการปฏิบัติจุดนี้ มันสำคัญสำคัญวันศีลวันพระโอ้ยากว่าได้ไปวัดไปว่าห้องพระจังซี่ก็มาลูกหลานแต่คนแต่คนมันนั่งสมาธิ ไหว้พระย่อๆจังหมู่เกณฑ์อิมินาสกาเลนะอหังสัมมาสุปฏิปันโน นั่งเข้าไปแค่นั้น นี่ เฮาบ่เฮ็ดจุดนี้เฮาสิไปเฮ็ดจุดใดเฮาบ่เฮ็ดซุมื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดมื้อใด อ่า <coughs> พยายามเฮ็ดพยายามทำเข้าไปซั่นแหละ นั่นล่ะการ เฮ็ดบุญบ้านเฮ็ดบุญเฮือนก็ต้องจุดนี้เน้นหนักจุดนี้ อ่าเพราะว่าเฮือนซ่านบ้านซองนี่จักอันใดตอนใดแน่ไม่ก็จักมาจากไสต่อไสแน่ สถานที่ปลูกที่สร้างมันนี่ก็จักสลากซากศพสมัยใดแน่จังซี่ไหม เฮ็ดเพื่อไว้มันสิมีบ่มีก็ตามแต่เฮาเพื่อความสบายใจ คันได้เฮ็ดได้ทำได้จังซี่เฮาก็มีความสบายใจโอ้ได้อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา สวดปริตะมงคลเป็นสิริมงคลแล้วเฮาก็สบายใจนี่เพราะฉะนั้นจุดนี้ให้พยายามในฐานะมื้อนี้ เฮาก็อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายรูปหลายวัดหลายว่าเป็นจิตใจเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลด้วยอำนาจบุญกุศลเฮาได้เฮ็ดได้ทำนี้อำนาจบุญกุศลของพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติมา ก็จง <coughs> มาดลบันดาลจงมาร่วมกันเป็นกองบุญจงปกป้องจงปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานให้มีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยการงานสิ่งใดการเงินสิ่งใด ก็จงสำเร็จสมจงสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาโดยเฉพาะในหลักศีลธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จงมีดวงตาก็จงมีดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมในภพชาตินี้เออ